เฟอร์นิเจอร์ที่เขาแถมมามาดูเร็วลูกอ่ะแกะเลย
อืม
อ๋ออันนี้เป็นอ่างน้ำแน่นอน
เตียง
เตียง อันนี้อ่างอาบน้ำอุ้ยชักโครกสีชมพ
แล้วก็ นีู่
โครกน่ารักมากเลย ชักโครกอ่างอาบน้ำ ผ้าเช็ดตัว มีผ้าเช็ดตัวด้วย
อืม แล้วก็นี่นะ
นี่แม่ก็มีเซ็ตห้องน้ำนะที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นน่ะ คล้ายๆแบบนี้ อ่างคล้ายกันมาก อันนี้เป็น
แบบอันนี้
เตียงเด
อันนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
็กค่ะ
ห้องน้ำที่แคมูบอกซื้อมาก็คือไปใส่บ้านเล็กแล้วใช่ไหมคะ
ใช่นี่ไง ห้องน้ำเนี่ยอ่างเหมือนกันเป๊ะเลยดูสิ
อ๋อ อืม
เป๊ะเลยเนาะ เป๊ะไหม เอ้ยไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ อันนี้มันด้าน อันนั้นมันมันเนาะ
แล้วมีพวกฝักบัวอะไรเหมือนกัน
ไม่มีเลย อันนี้มีแต่แค่นี้
อ๋อน่าเอาฝักบัวไว้บ้านใหญ่ดีกว่าค่ะ
เออ เดี๋ยวย้ายมา เดี๋ยวย้ายมา
แบบนี้นะคะเตี้ยความ
เตียงแค่ชั้นสองเลยค่ะ
อันนี้อะไรอ๋อ นี่ผ้าห่มของเด็กน้อย
อะไรนะคะ
ไว้ชั้นสองเลยค่ะเตียง
อ๋อว้ายติดตรง
หรือใช้ห้องไหนเป็นห้องนอนใครคะ
นี่
อันไหนห้องนอน อันไหนห้องนั่งเล่น อันไหนห้องน้ำ
ค่ะห้องนอน
อันไหนห้องนอนเหรอ ห้องน้ำห้องน้ำใหญ่ไปไหม
เฮ้ยห้องน้ำใหญ่ไปมั้งเด็กจิ๋วใช่เหรอคะอืม แต่มันก็พอดีนะ
ห้องน้ำโอ้ มันก็ไม่มีห้องไหนจะเป็นห้องนอนได้ละป้า เอ่อ ห้องน้ำนี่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  เอา เอาฝักบัวไปไว้ด้วย ไปไปไปไว้ไปไว้ เอาอุปกรณ์อาบน้ำไปไว้ด้วยอ่ะ ขอยืมชุดที่แม่ให้มา
โอ้เอาเข้าจริงห้องบ้านก็ไม่ใหญ่ก็
เนาะ ใส่แป๊บเดียวเต็มแล้ว
อืม
อ่ะลูก นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ฟองน้ำไว้ขัดตัว ตะกร้าด้วยสิตะกร้า อือหือ นะคะ อ่ะ อ่ะ โอ้มือก็ใหญ่ อ่ะ นี่ นี่แล้ว โอ้โห ใส่ชักโครกที่เขาให้มา อ่ะ ม่านอาบน้ำใส่ด้วยไหมคะ หรือไม่ต้อง ใส่ไหม
ใส่ด้วยค่ะ
โอ้ย สวยเป๊ะ เอาอันนี้ อันนี้ไว้ไหนดีลูก อุปกรณ์นุ่งผ้าเนี่ย อุปกรณ์นุ่งผ้า
เดี๋ยวก่อนนะคะเอา
แอบไว้
ตรงนี้
อ่า เสร็จแล้วก็เอาเตียงเด็กเตียงเด็ก
นี่นะคะเสร็จนี่ โอ้เตียงเด็กที่เด็กอยากได้แต่ไม่มีสไลด์ ได้
นี่ เดี๋ยวเราเอาเตียงที่เราซื้อมาป๊าป๊า มาใส่ดีไหม ใส่เลยดีไหมคะ นี่เดี๋ยวแม่แกะให้
อันนี้ ก็น่ารักนะคะเนี่ย
ไม่ว่าเป็นชั้นล่างเป็นห้องนอนอยู่ห้องก็ได้ค่ะ
เออ ทำสองห้องนอนก็ได้ลูก
อืม
อ่ะ ก่อนอื่นเอาชุดรับแขกไปก่อนนะ แม่ซื้อมานานมากแล้ว มีไข่ได้ด้วยนะ เนี่ยแล้วมันจะโยกได้เห็นไหม
ข้างล่างเป็นห้องนอนห้องหนึ่งไงแล้วห้องครัวห้องหนึ่ง ห้องนั่งเล่นต้องไปอยู่ข้างนอกค่ะ
เตียงแบบมีตู้อ่าเตียงอย่างเงี้ย
เตียงสองชั้น
เนี่ยค่ะเคมูลเลือกซื้อนาน
ก็เป็น อย่างนี้ค่ะ
มาก
นี่แล้วมีแขวนเสื้อข้างล่างได้ด้วยนะ
อุ้ยเจ๋ง
น่ารัก
นี่ค่ะมีหน้าค่ะที่รูปกล่องมันมีแบบเสื้อกระต่ายแขวนอยู่ค่ะ
ใช่
chocolate rabbit ค่ะตัวลูกมันนะ
อืมเนี่ยเอาเอาไม้แขวน
ไม่จิ๋วเตียงเบบีต้องไปไว้กับคุณพ่อคุณแม่ข้างบนลูก
นอนด้วยกันนะ
จริงเหรอคะ
อ่าเตียงเบบีไว้กับพ่อแม่
ห้องหรือว่าจะเอาห้องนอนใหญ่อยู่ข้างล่าง
เออเออ
ว่าห้องนั้นมันเล็กมากเลย
อืม
อืม
ห้องนอนใหญ่อยู่ข้างล่างอ่า โอ้ย
ต้องผ่านห้องน้ำก่อนห้องนอนเหมือนบ้านเราเลยดูดิข้างบนเลยฮะ
เอ อใช่ทำเหมือนบ้านเราเลย อ่ะ นี่อ่ะอ่ะน้องพิมวางเลยค่ะตรงนู้นห้องนู้นค่ะ
ห้องเด็กข้างบนค่ะ
ห้องเด็ก
นี่ดีกว่าไหมคะนี่ค่ะ
ข้างบน
เฮ้ยไม่มีที่แล้วลูก อ่าแล้วก็ใส่บันไดให้เขาด้วยลูกใส่บันไดให้เขาด้วย
นี่ค่ะตรงนี้ข้าง เยอะ มองไม่เห็นนะคะ
อ่ะ
ว้าย ระเบียงหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ากระต่ายน้อยก็ตกลงมาหรอก เจ้าสัตว์ซิวาเนียนนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
อ่า
อยู่มองไม่เห็นนะคะ
ห้องเด็กมีที่เหลือไหมคะ คือแม่มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
โต๊ะเขียนหนังสือสิบปีที่แล้วมาวางเลย
โต๊ะเขียนหนังสือ สิบปีที่แล้วเอามาวางได้ไหม
อ๋อมีที่ค่ะมี
นี่โต๊ะเขียนหนังสือ มีไหมคะมีที่ไหม อย่าให้อุปกรณ์หล่นนะคะ แล้วก็มีโต๊ะข้างๆนี่เป็นตู้ มีลูกโลกด้วยแม่ชอบ
<laughs>
ว้าย
โอ้ย
ลูกอย่าทำลูกโลกแม่หายนะ
ห้องเด็กน่ารักมากเลยค่ะจะเสร็จแล้วนะคะ
อ้าวแล้วเราเอาเตียงไปขวางไฟแล้วเราจะเปิดไฟไงคะ
อ่า
ใช่ไหมไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
แย่ละ
โอ้ no
แย่แล้วทำไงดีเดี๋ยวเอานิ้วล้วงเข้าไปแล้วกันค่ะพอเวลาจะเปิดไฟก็นิ้วล้วงเข้าไป โหล้วงไปลึกเหมือนกันนะ
โอ้โอ้เด็กเยอะค่ะ
อุ้ย อือหือ
ดูว่าพังเลยเหรอ
อ่ะเปิดไว้เลยละกัน
โอ้ยเปิดแล้วสวยเลยอ่ะ
เปิดแล้วสวยเลย
สวยมากค่ะเด็กจิ๋ว
สอง
โอ้โห
แล้วมันมีอะไรกระเด็นไปด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะแก้วน้ำ
แก้วค่ะแก้ว
แก้วของ
อ่ะ โอเค
อ่าห้องนอนล่างจัดห้องนอนล่างค่ะ
จัดห้องนอนล่างค่ะ
ห้องนอนล่างมันมีอะไรบ้างครับมนจะมาซื้ออะไรอีกครับเปียโนมั้งครับ
อ๋อมีเปียโน
ไว้ห้องรับแขกแล้วก็มีครับ
มีเปียโนแล้วก็มีโซฟาอีกตัวหนึ่งกับต้นไม้กรอบรูป
อืม
เด็กจิ๋วว่าเนี่ยนะคะมีที่ตากผ้าด้วยค่ะ
เอายังไงดีคะ
เออตากผ้ามา
ที่ตากผ้าเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกบ้าน โอ้โหสวยงามมันจะเยอะไปไหมเนี่ยไอเขาเรียกอะไรอะพ็อปของเราเนี่ยเหมือนจะเยอะไปละ
เราต้องเปิดไฟก่อนนะคะที่จะจัดอ่าอย่างอื่นนะคะ
เดี๋ยว
เออแค่มาค่ะเดี๋ยวโซฟาวางตรงนี้เลยนะคะ
ไหนคะ
โซฟาเนี่ยค่ะมาวางตรงนี้
อ๋อนี่เอาโซฟานี้สิลูกที่แม่กำลังจะจัด
อ๋อโซฟานั้นโอเคค่ะเอามาวางตรงนี้เลยนะคะ
อ่านี่ไงอุ้ยเป็นโซฟาแบบนุ่มนั่งสบาย
เขียนขยับโอเค น่าจะเป็นห้องรับแขกนะคะโอ้
ยกขาได้ไหมคะ
ย
ฮะ
ยกขาได้ไหม
ยกไม่ได้ค่ะ
โอ้ยขอนั่งได้ไหมคะ
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวหัก
อ่าแล้วก็มีต้นไม้อ้าวอ๋อต้นไม้ต้องมาเสียบหัวเอง
เคป
เฉียงเฉียงหน่อยนะ
อุ้ยสนุกมากเลยอ่ะ
เออเสียงเสียง
เฉียงเฉียง
สนุกในการ
อ่าน้องพิมพ์ต่อต้นไม้ค่ะ รูป
นะครับเอาไปแขวนกับอะไรคะ
ใช้กาวสองหน้า <laughs> ติดแล้วติดเลย
อ๋อ
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะไม่ได้
กดได้จริงวะ โถ่เอ้ย
เอ้ยแต่ข้างล่างกดได้นะ ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ปิดได้ปิดเปิดได้นี่ป้า โอ้ยเก๋นะมีเก้าอี้มาให้ด้วยเก้าอี้เปียโนนี่
เก็บเป็นเอาไว้ห้องไหนคะ
ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะตรงนี้
ฮะ ตรงนี้เหรอ ถงบันไดเนี่ยเหรอคะ
yes ตรงนี้เลย yes ตรง
ต้องหมุนอีกด้านหนึ่งลูกไม่งั้นเดี๋ยวเดินเข้าไม่ได้
นี้เลย yes ตรงนี้ตรงนี้
อ่าอ่ะเก้าอี้ด้วยลูก
เลย yes ตรงนี้
อุ้ยบ้านดูแบบอบอุ่นมากเลยอ่ะ
เออเวลาคนจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไม่ได้สิคะ
ทำไมอะลูก
เนี่ยค่ะเดินไปแล้วมัน
<laughs>
ติดเปียโน
ติดเปียโน
<laughs> ไม่เป็นไรสมมติสมมติสมมติว่าได้
ก็ต้องเดินแบบจึ้มข้ามไปตรงนี้
นี่แล้วกรอบรูปเราจะไว้บ้านห้องไหนดีอะคะลูก
ห้องนอนล่างค่ะ
อ๋อรู้แล้วเราขาดอะไร
อะไรคะ
ชุดครัว
อือ
เราไม่มีชุดครัว
ก็นี่ไงมีกัน อันนี้ใช้ได้ไงคะ
อันนี้ห้องกินข้าวเฉยๆมันไม่มีเป็นครัวมาให้อะค่ะ
มีนี่ไง
ไหน
โอ้โห
อ๋อ
อืม
โอเคเออลืมไปเลย
อืม
เราไปเอามาจากบ้านโน้นให้หมดอ๋อรู้แล้วเรามีที่ไหน เรามีที่รถบ้าน
รถบ้าน <laughs> เยอะมากเลยครับ
ใช่
แต่นั้นมันถอดไม่ได้
เอาเอาแค่นี้อันนั้นมันถอดไม่ได้ใช่ไหมอ่ะน้องพิมพ์เอามือล้วงใส่เข้าไปก่อนค่ะอ่ะลูกเร็ว
อ่ะจัดครัวจัดครัว
จะวางที่โซฟารับแขกนะคะ เจ็บจัดต้นไม้มัน
ไหนครัวไม่จัดอ่ะลูก เดี๋ยวนะมองไม่เห็นปะเอาไว้มุมไหนมุมนี้เหรอคะ
อืมอืม
นี่เหรอ
อืม
แล้วก็โต๊ะกินข้าว อย่างนี้เหรอ
อ่ะเนี่ยเก้าอี้
เก้าอี้ มือก็ใหญ่มากถ่ายมาเห็นแต่แขนแม่ อ่ะแล้วก็มันจะมีอีกเก้าอี้ตัวหนึ่งนี่ตรงนี้อ่ะ
รีบรีบแปะค่ะรีบแปะขอรีบหน่อย
เด็กจิ๋วแกะมาแล้วแย่แล้วแคมอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแกมาแล้วแปะตรงไหนคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อนค่ะเล็ง
ยังไม่คิดเลยค่ะเด็กจิ๋ว
เล็งก่อนเล็งก่อน
เล็กแล้วค่ะตรงตัวหาย
อ่ะตรงโต๊ะอ่ะเล็งไปแล้ว
ไหนตรงหรือเปล่า
ไหน ตรงไหมคะ นี่เรามีราวตากผ้ารู้แล้วเราจะไปตากที่ไหนน้องพิมพ์ ตากที่ระเบียง
ว้ายฉลาดใช่เลยค่ะเคมูล
เรามีระเบียงอุ้ยมีรองเท้าแตะไม้แขวนเสื้อที่หนีบอันเล็กอันใหญ่
น่ารัก โอ้น่ารัก
<laughs>
เฮ้ยน่ารักมากค่ะ
น่ารัก
อ๋ออันนี้ป้าเลือกมาเองแหละเราตักผ้าป้าชอบ
ใช่แล้วดูเสาที่ตากสิเก๋มากเป็น
เก๋มาก
เป็นกิ่งไม้เออป๊าป๊าชอบคิดให้
ไม้ แล้วก็มีอะไรอันนี้อะไรอ่ะ
ดีนะ
อ๋ออันนี้ที่ตกผ้าอย่างเงี้ย
เหรอ
อ่าที่เขาเรียกอะไร
ปุ่มอุ้ยขอโทษ
คือเวลามีผ้านวมใช่ไหมแล้วก็ไม้อย่างนี้ไปตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ผ้า
อ๋อ
อย่างเงี้ย
นวมคือ
เวลาโนบิตะฉี่ราดนะใช่ไหม
ใช่ไหม
จำได้
เนี่ยอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่
เวลาโนบิตะฉี่ราด
อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ ค้ำผ้าเหรอ ไม่เข้าใจ
ไม่รู้
โนบิตะฉี่ราด
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ตบเตียงที่โนบิตะฉี่ราด
นี่ควรอยู่ที่ระเบียงครับมันมันดูรกอ่ะ
ดูโลกเห
เรา
สมมุติ
รอคะ
ไว้ไว้ที่สนามหญ้าดีกว่า
โนบิตะฉี่ราดปุ้ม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 
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ป๊าบอกว่าให้ไว้ที่สนามหญ้าตรงนี้เหรอคะ
ค่ะ
อ่าได้
เข้าใจทำไมโนบิตะต้องฉี่ราดด้วยปุ้มปุ้ม
อันนี้จะตากผ้านะคะ คือมันมีที่คีบด้วยแม่ก็นิ้วใหญ่มากเลยลำบากลำบน
ต่อค่ะ
นี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันมีตัวคีบมา เราก็กดกึกอ้าวไม่ได้ ต้องใช้อันใหญ่ค่ะ คีบไว้อย่างนี้ อ่า เห็นไหม อ๋อ ผิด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  อันใหญ่ต้องคีบอันนี้ป๊าป๊าขอโทษ เดี๋ยวนะว้า ขอโทษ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 
<laughs>
มือ เอาพิมพ์ใส่ใหม่ นี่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 เอาใหม่ เอาไม้หายไปเลยค่ะ คือมันต้องใช้ความประณีตในการทำงานนะคะป๊าป๊าไม่ใช่ว่า นี่อ่ะ เออ ส่วนอันเนี้ยก็ใช้อันเล็กคีบ แต่มันจะคีบยังไง ได้ไหมป๊าว่าได้ไหม ไม่ได้หรอก มันจะหักเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันจะมีรองเท้าแตะ คุณคู่นี้ค่ะรองเท้าแตะเนี่ยค่ะมันจะออกมานอกบ้านนะคะเพราะมันไม่
รองเท้าแตะมากับชุดอะไรคะเราตากผ้าเนี่ย
มากับเราตากผ้าเนี่ยค่ะ
เหรอ
มันจะเป็นหอย
เราตากไว้อย่างนี้แล้วกัน แล้วไอ้ตัวแม็กมันนะไอ้พี่แม็ก <laughs> ตัวคีบอะเราใส่ตะกร้าไว้ เป็น prop เป็น prop
มันมองไม่เห็น
อ่า โอเค ไม่เป็นไร เนี่ย อย่างเงี้ย โอเคเนาะ น่ารัก
อืม
น่ารักเลย
น่ารั
อ่า ห้องเรายังโล่งอยู่ปะคะ
กน่ารัก
ตรวจสอบสิคะป๊า
เอ่อไม่โล่งแล้วนะคะห้องนี้โล่งอยู่เลยค่ะตรงนี้
ควรจะมีอะไรอีกไหมคะ
เพราะว่าต้นไม้นี่แหละเอาต้นไม้
เอ่อ เอ่อ
นี่มันเขียวเกินกันไปไงลูกเรา
เอ่อ
เอาต้นไม้เข้าไปในห้องครัวใช่ไหมอ๋อ
ไปต้นไม้ไว้ในห้องนอนนะ
ปิง
ห้องนอนเหรอ
มันคู่กับโซฟา
นี่ทางนี้ลูกทางนี้ของโซฟาชิด
ไว้มุมนี้มุมนี้
ปิง
ชิด อ่า
เออ